3 เดือนแล้วจัดยังไงจัดยังไงนะครับจัดผังยังไง อ้าว สิ่งแรกที่ได้เตรียมการกันไว้ก็คือเดือนนี้เดือนอะไรนะ มีนา จริงๆไม่อยากให้นับเป็นเดือนนะต้องนับเป็นสัปดาห์ ถ้าจะให้เข้าใจตรงกันต้องนับเป็น สัปดาห์สัปดาห์ นับไปทีละ4 สัปดาห์ นะ ในความพร้อมของเราวันนี้เราเริ่มต้นสัปดาห์แรกก็คือวันที่1ถึงเดือนถึงวันที่6วันนี้ ถือว่า1 สัปดาห์ เริ่มต้นนะครับกันวันที่1ถึงวันที่6ก็คือถือว่าเป็นวีคแรกแต่ในทางบริหารเนี่ยสัปดาห์ที่1เนี่ยไม่ควรนับหรอก เพราะว่าเราฉุกละหุกจุลเกมันไม่พร้อมที่จะทำงาน เอกสารทุกอย่างไม่พร้อมจริงทำงานกันเมื่อคืนเนี่ยเป็นหลัก แต่ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่1ถือว่าเป็นกำไรแล้วกัน ถือว่ากำไรเราอาจจะนับ1บวก2ถือว่าเป็น1ได้ไหมครับ เพราะว่าเราไม่พร้อมกันหรอกหลายคนยังไม่ได้ลงรหัสเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมใช่ ยกเว้นคนที่เขาต้องการสตังค์เลยวันที่22เขาก็หน้าดำคล้ำเครียดนะเขาคำนวณรายได้กันแล้วว่าเท่าไหร่ คำนวณก็ใหญ่คนนั้นจะได้5 รอบคนนี้จะได้10 รอบคนนั้นจะได้20 รอบเขาก็นั่งคำนวณรอบคูณด้วย50 เหรียญ คูณอะไรคูณ Star Maker รวมๆกันมีหลายคนเขาเริ่มฝันเห็นเงินแสน ออกวันที่22เดือนนี้ พอหลายหลายคนฝันที่จะเห็นเงินแสน ผมก็ฝันเหมือนกัน คือบังเอิญถูกบังคับให้ฝันด้วยใช่ไหมใช่ <laughs> ฝันเห็นเงินอะไรครับ <laughs> อะไรครับคือก็เป็นความสุขของคนที่เกษียณแล้ว <laughs> ที่จะอยู่จะได้เงินล้านนะครับทีนี้ ถ้าเราเริ่มนับกันอย่างเป็นทางการก็คือ สัปดาห์หน้า เป็นสัปดาห์สตาร์ท นับไป4 สัปดาห์ เราจะจัดผัง ให้ ลงไปประมาณชั้นที่12ชั้นที่12เนี่ยนะครับ ชั้นที่12ก็จะทำให้คนข้างบนเนี่ย3 แถวแรก1บวก2บวก4ถึง3.5 ล้านก่อน ต้องให้เขาถึงไหมครับ อยากให้เขาถึงก่อนไหมครับ มึงถึงก่อนเดี๋ยวจะถึงตากูบ้างยังไม่ใช่ <laughs> โอเค โอเคไหมครับ ไอ้มุมมองแบบนี้เมื่อคืนบางคนก็ไปวิจารณ์กันว่าอ๋อมันเร่งใหญ่เลยมันจะให้เรานะเป็นฐานให้มันอะไรเงี้ย ตกลงเอ๊ะคิดยังไงวะก็มึงเป็นฐานให้กูเดี๋ยวก็จะเป็นคนอื่นเป็นฐานให้มึงมั่งยังไม่ใช่ คือมันเป็นการก่ออิฐอ่ะ <laughs> ถ้าเราไม่มีก้อนแรกมันจะก่อขึ้นไปเป็นกำแพงได้ยังไงยังไม่ใช่ คิดยังไงวะเนี่ยคิดยังไงนะก็ฟังแล้วงงเหมือนกันนะ งงไหม คือคนว่าคนพูดมันงงตัวเองไหม มันงงไหมถ้าเขาคิดว่าเขาจะเป็นเครื่องมือไปต่อให้คนอื่นได้เงินก่อนแล้วถ้าเขาคิดอย่างนั้นแล้วใครจะมาต่อให้เขาอ่ะ ถูกไม่ถูกเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปทีละขั้นเราจะก่อกำแพงเนี่ยเราต้องเริ่มจากหินก้อนแรกก่อนจะไม่ใช่ วันนี้เนี่ย พวกเราเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่เรามีความสุขไหม มีความสุขคุณว่าผมเหนื่อยไหม เหนื่อย เมื่อวานผมขึ้นเวทีเหมือนคนไร้วิญญาณนะตอนเปิด เป็นฟอร์มที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่เคยขึ้นเวทีมา พี่น้องทราบไหมว่าเพราะอะไรเพราะเป็นงานครั้งแรกรวมคนกันแบบหลวมๆเกินไป กว่าจะถึงงานเมื่อวานเนี่ยคุณรู้ไหมใครเป็นคนเขียนสคริปต์ ทุกช็อตทุกขั้นตอนใครเขียน ผมเขียนสคริปต์ จะถ่ายทำละครเรื่องหนึ่ง เขียนสคริปต์เอง กำกับเอง มาดูห้องประชุมเองตั้งแต่6 โมงเช้า ว่าตรงไหนมันเป็นตรงไหนมันเรียบร้อยหรือไม่เขียนบทเองกำกับ การ ถ่ายทำเองแล้วถึงเวลาเป็นขึ้นแสดงเป็นพระเอกเองด้วย กูแยกไม่ทันไปสมองโอ้โหแยกไม่ทันขึ้นเวทีงงมากเลยอยู่ๆอาจารย์ชวินอาจารย์ถึงเวลาแล้วถึงเวลาอะไรวะมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็ผลักผมมาผลักเข้ามาผลักผลักผลักพอผมจะเดินเร็วดึงไว้จะเดินเร็วต้องเดินช้าๆวุ่นวายมากวุ่นวายกับชีวิตผมมากเลยนึกออกไหมว่าผมจะขึ้นเวทีปั๊บผมลืมสคริปต์หมดแล้ว ผมพูดเรื่องแกะเรื่องอินทรีย์วนไปวนมาผมคิดว่าคุณไม่รู้เรื่องเราคืออะไรคือสื่อไม่ได้ใจความเพราะอะไรเพราะมันปรับสมองไม่ทัน เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยนะเลือดตาแทบกระเด็นนะแต่ว่าเพื่อความสำเร็จส่วนรวมเราก็ยอมเหนื่อย ผมอยากเรียนพี่น้องว่าผม พร้อม ที่จะเป็นหิน รองเท้า ให้พวกคุณก้าวไปสู่เป้าหมายปลายทางแห่งความสำเร็จ ถ้าต้องการที่จะประสบสำเร็จนะครับ ตามที่ท่านปรารถนาเป้าหมายปลายทางที่วางเอาไว้ พยายามเหยียบหินก้อนนี้ อย่างทนุถนอมหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เดี๋ยวมันจะแตกซะก่อนนะเว้ยไม่ถึงปลายทาง บางคนเนี่ยนะโอ้โหมันเหยียบย่ำนะครับ ตัวหน้ามันพูดดีแล้วหลังไปด่าในห้องน้ำอ่ะ มันก็เป็น นานาจิตตังอะนะงั้นผมคิดว่าวันนี้เราต้องให้ใจกันนะครับเราต้องเชื่อมั่นกันนะครับ คือผมไม่มีเหตุผลเลยที่จะมาหลอกให้ใครบางคนต้องมาเป็นเครื่องมือให้ผมได้นั่นได้นี่ เราต้องคิดว่าวันนี้เรา ร่วมมือกัน เรามีจิตใจเป็น หนึ่งเดียวกัน เราต้องถือว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ถ้า เปรียบผมเป็นพี่ มีเหตุผลอะไรครับที่ผมจะไม่อยากเห็นน้องผมเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความก้าวหน้าเพราะทุกคนคือสายเลือดของผม เป็นคนในครอบครัวผมเพราะนั้นเราต้อง จ้องจับถูก แล้วก็เสริมแรงให้คน ที่อยู่ในครอบครัวเราทำงานเพื่อความสำเร็จร่วมกัน นะครับ ผมไม่อยากเห็นคนบางคนนะครับ พอได้โอกาสเหยียบหินเหยียบขย่ำขย่ำขย่ำกระทืบมันให้ตายใช่ไหมใช่ คือมันผมเจ็บปวดทนได้นะครับแต่ว่า ถ้าคุณทำลายหินก้อนนี้ แล้วก็จะไม่มีหิน รองเท้าให้คุณเดินไปสู่ความสำเร็จน่าเสียดายไหมครับ น่าเสียดายเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เขาไม่รักเรานะคนที่เขารักตัวเขาเองเขามองมุม รบอย่างเดียวเนี่ย เราบางทีเราก็จำเป็นต้องเสียเข้าไป เราสิ่งที่เราปรารถนาคือความสำเร็จที่อยู่เป้าหมายปลายทาง วันนี้ผมอาสาเป็นหัวจักรของขบวนรถไฟ พี่น้องทุกคนเป็นโบกี้ ที่บรรทุกความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะไปสู่เป้าหมายปลายทาง ผมหวังว่าทุกโบกี้จะยอมอยู่บนราง ให้ผมลากให้ผมนะ นำไปสู่เป้าหมายปลายทางให้ได้ ถ้าโบกี้ไหนไม่พร้อมอยู่บนราง โบกี้อื่นไปได้ไหมครับ ไปไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย ผมจำเป็นต้องตัดทิ้ง ไอ้โบกี้นั้นต้องตัดออกแล้วโยนให้มันลงอยู่ข้างทางนะ ให้เขาไปหารางใหม่ ดีไหมครับ ผมเจ็บปวดนะที่ผมต้องพูดคำนี้แต่ว่าเราไม่สามารถให้ใครบางคนบางกลุ่มทำลายความสำเร็จคนส่วนใหญ่ได้เราคงไม่ยอมใช่ไหมครับ เราไม่ยอมเพราะถ้าเขาไม่พร้อมเดินกับเราก็ต้องให้เขา จากเราไปดีไหมครับ ดีไหมเพราะนั้นเนี่ยกลับไปผมจะไปจัดผังใหม่ คนพร้อมจะรับการดูแล นะที่จะเติมเต็มให้คนไม่พร้อมก็ต้องถอย ออกไปเพื่อรอพวกเราทำงานกันก่อนอย่างนี้ดีหรือไม่ดีครับ ความสำเร็จ ที่ฉับพลัน ต้องอาศัยการบริหารที่ ใช้ความลำเอียงเป็นที่ตั้ง ชัดเจนนะครับ ชัดเจนไหมครับ เมื่อคืนผมพูดชัดว่า ท่านที่นำผังส่วนตัว31คนมา ถ้ามีจริงไม่ใช่หลอกกัน บางคนหวังจะมาเอา3.5 ล้านแต่ไม่มีมาสักเม็ดหนึ่ง น่าเกลียดมากเลย แล้วจะมาเรียกร้องเอา3.5 ล้าน ไม่มีต้นทุนเลยแล้วมาถามมาว่าแล้วอาจารย์จะต่อจะใส่ให้ผมจะเอาที่ไหนมาใส่ให้ผมจะใส่ให้ผมเสร็จภายในกี่วัน คนบางคนกล้าถามด้วยนะ ผมรู้สึกไง ผมรู้สึกผมมองคนแบบนี้ไม่มีราคาเลย ในทีมงานเรา ขอโทษนะครับผม พูดตรงไปหน่อย วันนี้เราต้อง เลือกแล้วว่า ใครพร้อม ใครไม่ พร้อมเพราะว่าเราไม่มีเวลา จะมาเสียกับคนที่ไม่พร้อมเพราะคนที่เขาตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ที่สำเร็จ เขาเสียโอกาสถ้าเกิดว่ามีบางคนทำให้ขบวนของเราไม่นิ่งใช่หรือไม่ใช่ครับใช่ ฟังให้ชัดนะครับ วันนี้ เมื่อกลับไปผมจะกลับไปดูว่า ใคร ที่เขาช่วยตัวเองได้ดี สมัครแล้ว1บวก2บวก4บวก8 1บวก2บวก4เป็น7ผมถือว่าผ่านเกณฑ์ที่ผมเห็นว่าเขาพร้อมให้ความร่วมมือ และตั้งนะครับหินนะคือว่า คือวางคือกำแพงเนี่ยเขาก่อหินไว้แล้วอย่างน้อยกี่ก้อนครับ เอาไว้7ก้อน ให้ผมเอาสิ่งที่เหลืออยู่เติมเข้าไปใช่ไม่ใช่ ผมจะไปดูว่าใคร ตั้งฐานเอาไว้ สูง กว่า บางคนอาจจะมี1บวก2บวก4บวก8บวก16โอกาสที่เขาจะถึงชั้นที่12ชั้นที่14ใกล้กว่าไหมครับ ใครใกล้ถึงชั้นที่จะได้3.5 ล้านก่อนผมเติมตรง นั้นก่อนเพราะว่าต้องให้เสร็จเป็นแผงๆไปยังไม่ใช่ เรามีเวลาจำกัดเราจึงเลือกทำสิ่งที่ง่าย ให้สำเร็จได้รางวัลไปก่อน ถูกไม่ถูก ตรงไหนมีต้นทุน เอาไปน้อยรอก่อนนะทุนหัว เดี๋ยวว่างนะหมดจัดการคนที่เขาพร้อมให้เสร็จก่อนแล้วเขาจะมาทำให้ใช่ไม่ใช่ โอเค โอเคทีนี้ทำยังไงครับ ผมทำโปรแกรมแล้วนี่หมอสิทธิ์กับทางดร.กองกวีทำโปรแกรมแล้ว ทีมภาคใต้เนี่ย ดูแล้วน่าจะได้สิทธิ์ก่อน เพราะมากันแบบกองทัพ แม่ทัพใหญ่ชื่อใหญ่สุดๆก็ชื่อสุดเดียวแต่อาจารย์เติมให้อีก2สุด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  บ้าไปเลยนะครับปรบมือให้สุดหน่อยนะ เขาจัดตั้งกันมา เขาน่าจะได้โอกาสก่อน วิธีการของอาจารย์ก็คือ เดี๋ยวจะประชุมวางแผนให้ เดี๋ยวสัพพะกำลังที่อาจารย์มีในภาคใต้เดี๋ยวจะสื่อสารไป คนของกุศล เราต้องการกุศลคัดผู้นำ32 คน 32นะ เอา30 31บวก1กันละเอา30 คน30 31 คนที่เป็นผังอะผังเท่าไหร่นะ31เอาแนวคิดที่ทำงานกัน2วันนี้ไปขายความคิดคน30 คนนั่นน่ะ31 คน30คือตัวเองหนึ่งก็คือหรือ30อะ31 คนเนี่ย เอาแนวคิดหลักการนี้ไป คุยกับคนในผัง30 คน จริงๆมีคนมากกว่านะมีคน63แต่คัดคนที่เอาได้ภาษาเรายังว่าเอาได้ เอาได้ไปแล้วว่าอะไร <laughs> คือมีฐานมีศักยภาพเป็นคนเกรด A ช่วยเขาจัดผังองค์กร1บวก2บวก4บวก8 15ใช่ไหมใช่ เอา15 คนในพื้นที่ คูณด้วย30 คนที่เราคัดเลือกให้เป็นผู้นำ คูณเข้าไปเป็นคนเท่าไหร่ครับ450 คนโอเค450 คนนะครับประมาณนี้450 คน สภากำลังทั้งหลายที่จะหา1บวก2บวก4บวก8ส่วนที่ผมมี connection อยู่มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ก็จะให้ข้อมูลไปหาคนนั้นอำเภอนั้นไปหาคนนี้อำเภอนู้นเพื่อเอามาเป็น1ใน15ของแต่ละคนใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นจะมีคน